สวัสดีครับวันนี้เรามาดูเวฟ 110i รถของใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่ ไม่ว่าจะเป็นเวฟ 110i ตัวเก่าเวฟ 110i ตัวใหม่นะฮะปัญหาอาการโรคประจำตัวของมันก็คือขาสตาร์ทมันชอบ ไม่ดีดกลับนะเมื่อใช้งานผ่านการใช้งานมาหลายปีนะฮะเป็น10 ปีแล้ว ขาสตาร์ทเนี่ยมันไม่ดีดกลับเนื่องจากสปริงขาสตาร์ทมันหักอยู่ด้านในเครื่องนะรถรุ่นนี้มันต้องผ่าเครื่อง ทำการเปลี่ยนนะฮะมันไม่เหมือนกับรุ่นอื่นๆหลายๆรุ่นนะที่เขาเปิดฝาครอบเครื่องฝั่งนี้ออกปุ๊บมันก็สามารถเปลี่ยนได้แต่อันนี้เนี่ยมันต้องผ่าเครื่องมันถึงจะเปลี่ยนสปริงขาสตาร์ทได้นะฮะ แล้วทีนี้เนี่ยการผ่าเครื่องมันใช้ต้นทุนสูง มีหลักพันขึ้นแน่นอนถ้าหากเอาไปให้ร้านเขาทำนะหรือ บางร้านก็ทำไม่ถึงหลักพันก็ถือว่าดีไปแต่บางร้านเนี่ยทำถึงหลักพันเพราะว่าอะไรเพราะว่ารถของคุณเนี่ยสกปรกนะครับมีคราบเศษดินเศษตะกันหรือว่ามีคราบเศษน้ำมันเครื่องติดเต็มไปหมดเลยอันนั้นคือราคามันสูงแน่นอน แล้วทีนี้การแก้ไขแบบถูกๆเลยประหยัดประหยัดที่สุดก็คือ DIY แบบนี้ครับเพื่อนๆถ้าหากเรามีเครื่องมือเครื่องเชื่อมเนี่ยไปหาตัวโซ่และลิ้นนะฮะ เก่าๆที่ร้านซ่อมมอไซค์ไปขอซื้อเขาซื้อต่อเขาหรือถ้าหากเขาให้ฟรีก็ดีไป ไปซื้อต่อเขามาปุ๊บเนี่ยก็เอามาเชื่อมใส่แกนขาสตาร์ทไม่ใช่เชื่อมใส่ขาสตาร์ทแบบนี้เลย นะฮะแบบนี้เลยนะฮะ แล้วไปหาสปริงตัวเก่ามานะสปริงตัวเก่าๆเนี่ยมาเนี่ยฮะสปริงแบบเนี้ย แล้วก็เอามาเกาะใส่นะ เนี่ยฮะมันมีหูเกาะอยู่นะก็หาตำแหน่งเกาะเอาบริเวณท่อเนี่ย หรือบริเวณไอตัวขาพักเท้าเนี่ยครับไปหา เกาะเอาจะเอาเกาะตำแหน่งไหนก็ตามที่สะดวกนะครับ ส่วนในตัวนี้นะโซ่เนี่ยก็กะระยะเอานะไอตัวนี้ เขาก็จะเชื่อมใส่อย่างนี้ครับเพื่อนๆเนี่ยฮะเชื่อมใส่แบบนี้เลยเชื่อมใส่ด้านล่างนะเวลานั้นมันก็จะดึงขึ้นมานะดึงขาสตาร์ทขึ้นมาปุ๊บไอตัวสปริงเนี่ยมันก็จะเหนียวนะฮะเหนียวรั้งดึงนะมันก็จะทำให้ขาสตาร์ทมันดีดกลับเวลาเราสตาร์ทลงไปเนี่ย เนี่ยฮะอ่ะมันมือกดไม่ลงนะ เวลาเราปล่อยกลับปั๊บเนี่ยมันก็จะดีดกลับขึ้นแบบนี้อันนี้เนี่ยถูกที่สุดแล้วนะฮะถ้าหากใครมีเครื่องมือทำเองก็งบไม่เกินร้อยนะไม่เกินร้อยแต่ถ้าหากไปจ้างเขาทำก็ มี ไม่เกิน200นะรวมค่าแรงค่าลวดเชื่อมเขาด้วยนะฮะเพื่อนๆก็มีประมาณนี้ครับผม